กำหนดว่า ญัตติร่างข้อบัญญัติที่ประชุมจะต้องพิจารณา ร่างข้อบัญญัติเมืองพัทยาเรื่องการเบิกค่าใช้จ่ายในการบริหารงานเมืองพัทยา พ.ศ. เบิกค่าใช้จ่ายในการบริหารงานของเมืองพัทยา พ.ศ. จุดๆเป็น3วาระ มีนะครับ ถ้าไม่มีขอเรียนถามมติที่ประชุมบริหารงานเมืองพัทยาพ.ศ. จุดๆโปรดยกมือขึ้นครับ ยาพ.ศ. จุดๆต่อไปเป็นการพิจารณาวาระที่2การ ดังนั้นจึงเรียนถามคณะกรรมการท่านใดจะแปรญัตติหรือไม่ ขอเรียนเชิญครับเห็นชอบเป็นเอกฉันท์ให้รับ ร่างข้อบัญญัติเมืองพัทยาเรื่องการเบิกค่าข้อบัญญัติเมืองพัทยาเรื่องการเบิกค่าใช้จ่ายในการบริหารงานเมืองพัทยา
ยา มีความจำเป็นต้องขออนุมัติขยายเวลาการเบิกจ่ายเงิน งบประมาณรายจ่ายประจำปี พ.ศ. 2564
มา ในหลายโครงการนะครับ เพื่อนำไปจัดซื้อนะครับ ค่า จัดซื้อเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ ตามราย นะครับ 20 หน้านะครับ ตามที่ปรากฏในเอกสารนะครับ ภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างที่ทำในลักษณะ ปริมาณคุณภาพเปลี่ยน
เมืองพัทยานะครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ ต่อข้อยัตติ นะครับ เขาอยากทราบรายละเอียดนะครับ
ครับท่านนายกครับท่านสมาชิก
พัทยา ประจำปีงบประมาณ 2566 งบลงทุน หมวดค่าครุภัณฑ์ให้ฝ่ายบริหารงานทั่วไปส่วนอำนวยการโรงพยาบาลเมืองพัทยาสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมดังนี้ โครงการติดตั้ง 1 โครงการติดตั้งอุปกรณ์เรียกพยาบาล จำนวน 1 โครงการเป็นเงิน 668,375 บาทถ้วน เพื่อปรับปรุงระบบเรียกพยาบาลสำหรับผู้ป่วย ให้มีความสะดวกรวดเร็วในการช่วยเหลือผู้ป่วยให้ทันท่วงที สร้างความปลอดภัยต่อผู้ป่วยที่มีศักยภาพมากยิ่งขึ้น 2 โครงการติดตั้งระบบเสียงตามสายจำนวน 1 โครงการเป็นเงิน 373,550 บาทถ้วน เพื่อปรับปรุงระบบแจ้งเตือนภาวะฉุกเฉิน แจ้งเตือนภัยต่างๆ ซึ่งอาจทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้อาคาร และแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ ให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชนผู้มารับบริการในโรงพยาบาล โดยมีรายละเอียดประมาณการรายรับรายจ่ายของเงินบำรุงโรงพยาบาล และหน่วยบริการสาธารณสุขของเมืองพัทยาประจำปีงบประมาณ 2566 ดังนี้ 2.1 เงินบำรุงสะสมยกมาจากปี 2515 418,787,127 บาท 61 สตางค์ 2.2 ประมาณการรายรับ 344,590,500 บาทถ้วน 2.3 ประมาณการรายจ่าย 500,710,387 บาท 47 สตางค์ 2.4
ขอบคุณครับ เป็นอันว่าที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์อนุมัติการใช้จ่ายเงินบำรุงโรงพยาบาลและหน่วยบริการสาธารณสุขของเมืองพัทยา